สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม อู่สุพจน์ออโต้สวิต0929712788 นะครับ กับอาทิตย์ 09 นะฮะ หน้าหมู เอ้ย ไม่ใช่ คนละหน้าแล้วนะครับ ไม่รู้หน้านี้เขาเรียกหน้าอะไร <laughs> รุ่นเก่าหน้าหมูเหรอ นี่ยังใส่จะหน้าหมีมั้ง <laughs> ครับก็ ลูกค้า เอามาให้ดูนะครับ ว่าน้ำหายไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เปิดฝามาเนี่ย เปิดฝามาน้ำสตาร์ทน้ำพุ่งมาเลยนะครับ น้ำพุ่งมาเลย เขาไม่รู้ไปให้ใครดู ไอคนที่ดูเขาบอกเขาเปิดฝามาน้ำไม่เห็นมีน้ำดันเลยครับว่าน้ำไม่ดัน มันก็มันไม่ดันครับ มันไม่มีแล้วนะ <laughs> ในนี้มันไม่มีแล้วนะมันจะรั่วเนี่ยรั่วทุกที่เลยนะ รั่วทุกที่เลยนะครับหม้อน้ำนี่ก็เปลี่ยนมาแล้วนะหม้อน้ำเปลี่ยนมาแล้ว แล้วมันก็ยังไม่หายนะครับ ก็เลย นั่งคุยกันอยู่พักใหญ่ นะครับแล้วก็ดูร่องรอยของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องตัวนี้เขา ทำมาหลายรอบแล้วนะ เพราะดูแล้วรอยนี้ทำน่าจะไม่ต่ำกว่า3รอบ ครับประเก็นนี่อย่างหนาเติบเลยประเก็นหนาตึบเลยนะครับ นะฮะเหมือนประเก็นไซส์พิเศษแล้วนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เราก็รู้อยู่เนาะรุ่นนี้นะครับ ก็ รับใช้ประชาชน จนหมดอายุ <laughs> นะครับแล้วก็มากลับสีนะฮะกลับสี เอามาใช้เป็นรถส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวเราจะตามให้ดูว่ารถคันนี้ ตั้งแต่ก่อนดั้งเดิมนั้น สีอะไรสีอะไร นี่ครับแป๊ว สีเดิมครับ นี่สีเดิม สีเดิมเมื่อยามเป็นรถสาธารณะ นะครับ ก็ แต่ก็ใช้มา4 ปีแล้วนะ ใช้มา4 ปีแล้วนะครับ แสดงว่ารถอาจจะไม่ นั่นเท่าไหร่แล้วก็มาทำเครื่องขายนะครับปลดระวาง ทีนี้เครื่องมันช้ำแล้วนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะ ผมก็บอกว่าเปลี่ยนเกียร์ออโต้เลยไหมล่ะนะครับวายสายไฟใหม่อะไรใหม่ซื้อคันเกียร์วายหน้าจอใหม่ wiring ไม่ยากนะครับรุ่นนี้นะฮะ กล่องอยู่ข้างนอกแต่เวลาเราซื้อเครื่องนอกมากล่องจะอยู่ข้างในนะครับ ซื้อเครื่องนอกมาเป็นกล่องอยู่ข้างในแล้วเป็นเครื่อง1,800นะ ของเดิม นี่ครับของเดิมกล่องอยู่นี่นะ เนี่ย ครับอยู่นี่นะครับ ก็ลายสายไฟ เรามีไวริ่งนะครับ ทำได้นะครับแต่ลูกค้างบน้อย นะครับก็เลยใช้ชุดสายไฟเดิมแต่จะเก็บพวกปลั๊กให้นะ พวกปลั๊กสายไฟนะครับปลั๊กสายไฟที่มันกรอบนะครับแล้วก็ เก็บงานพันพระเทป หุ้มปลอกให้ใหม่นะครับ ในราคา 30,000 กลางๆนะครับ เครื่อง short block นะครับ แต่ผมซื้อมาทั้งตัวแหละนะครับ แต่ราคา หน้าเซียงกงนะครับ 29,000 short block ท่อนตรงนะฮะ 29,000 นะครับผม ก็ผมไม่รู้นะ ใครราคาไหนผมบอกได้นะ ลูกค้าจะไปซื้อมาให้ก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ว่า แต่ผมซื้อมาผมเลือกให้ลูกค้าแล้วก็ผมก็ต้องประกันเครื่องให้ลูกค้านะครับ นี่เครื่องตัวนี้ซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมาแล้ว นี่สภาพภายในก็จะประมาณนี้นะ คอยดีมันก็จะดำอย่างนี้แหละนะครับ แต่รูน้ำนะอย่างนี้เลย ปั๊มน้ำนะครับ ปิดกิฟ ปั๊มน้ำตัวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนมาแล้วก็ได้นะครับ เปลี่ยนมาแล้วแหละนะครับ เนาะหรือว่ายังวะเอ้ยยังนี่วะของเดิม ปั๊มน้ำเดิมนะแต่น็อต แล้วก็เอามาถอดน้ำมันเครื่องถอดอ่างนะ ถอดอ่าง เพราะว่าเครื่องตัวนี้ ตอนผมมา พลิกดูน่ะ อ่างมันบี้นะอ่างมันบี้อ่างมันยุบลงไปนะครับ แต่เครื่องตัวนี้สวยมากเลย นะครับ เครื่องอย่างสวยมูเล่งามไดชาร์จอย่างใหม่เพราะเครื่องตัวนี้ผมซื้อมาทั้งตัวเลยนะ เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับมีหัวฉีดเป็นสีฟ้าแล้วก็ มีคันเร่งไฟฟ้าแถมมาให้นะครับตัวนี้ก็ต้องอุดนะตัวนี้ก็ต้องอุด ตัวนี้ต้องอุดแต่ไม่ได้ใช้ปลั๊กอุดนะครับจะบีบปากแล้วก็เชื่อมนะบีบปากแล้วก็ใช้ติ๊กนะครับ อาร์กอนเชื่อมแต๊ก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 นะฮะ ก็ใช้ได้หรือว่าจะหาน็อตอุดก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่อันนี้น็อตผมหาไม่มีหรอก ต้องบีบอุดเอานะครับก็นานนะอุ้ยไม่มีการรั่วเพราะมันเป็นสแตนเลสนะตัวนี้ นะครับ เครื่องมาแล้วยกเครื่องออกประมาณ 9:30 นนะครับ 9:30 นแล้วก็ พอดีเจ็บขาอยู่2 วันนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับเดินแทบจะไม่ได้เลยนะ ขอโทษนะครับที่ต้องดูเท้านะเนี่ยมันบวมนะครับ บวมนะเดินกระแดกกระแดกกระแดกแต่ก็ต้องฝืนทำนะครับฝืนทำเพราะว่า ไม่ทำมันก็ไม่มีงานนะครับ มันไกลหัวใจนะ มันไกลหัวใจเราต้องฝืนตัวเองนะครับถ้าไม่ฝืน นะฮะมันก็จะไม่ได้งานนะครับพอเราเดินได้พอได้เราก็มาทำงานนะครับ นะฮะมันไม่ตายหรอกครับนะฮะผมเป็นทหารเกณฑ์มาก่อน <laughs> เป็นทหารเกณฑ์มาก่อนเราต้องอดทนอดสู้นะครับ นิดๆหน่อยๆเจ็บอ้อเออ้อเอลองหาแม่แม่หายายหน่อย มันเกินแล้วเราแก่แล้ว <laughs> นะครับอายคนนะ อาศัยคนอื่นนะ ทำได้ก็ทำครับ ค้ำไม้ไปนะค้ำไม้เดินไปนะครับ มีแต่คนก็ห่วงใยไงนะครับมีแต่คนก็เป็นห่วงเวลาเราเจ็บเนี่ยแหละพอไปเดินไปไหนกระเพกกระเพกช่างเป็นอะไรน่ะ <laughs> ช่างเป็นอะไรอ่ะทุกทีก็ไม่เคยถามนะครับว่าสารทุกข์สุขดิบว่าเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยนี่พอเดินเป๋ๆไปนะช่างเป็นอะไรน่ะโอ้ข้อเท้าเจ็บเลยน่าสงสารเนาะ <laughs> มีแต่คนเป็นห่วง แต่เจ็บงี้ทุกวันไม่ไหวนะเป็นห่วงงี้ทุกวันไม่เอา นะครับ ก็ มีมาอีก3ชุดนะครับของปองอะไหล่ยนต์นะปองอะไหล่ยนต์ครับ3ชิ้น ไหนๆก็ไหนๆรวมมิตรเลยนะครับ ผมชอบทำรวมมิตรเลยไม่อยากทำหลายๆคลิปนะ ไม่ รวมทีเดียวไปเลยเนี่ยครับ เครื่องเดิม เครื่องเดิม ซื้อเครื่องมาทั้งตัวนะครับซื้อเครื่องมาทั้งตัวไม่ว่าจะเป็นคันเร่งสายคันเร่งไฟฟ้าคันเร่งสายของ ตัวญี่ปุ่นก็จะเป็นปลั๊กสี หัวฉีดสีเขียวนะเหมือนออติสตัวเก่านะครับ คอมแอร์มันก็จะไม่เป็นหน้าคลัตช์อย่างนี้นะ มันเป็นคอมแอร์ที่มี solenoid ตรงนี้แหละไม่มีหน้าคลัตช์แบบนี้นะครับ เนี่ย แต่คันนี้ ลูกค้า เปลี่ยนแต่ท่อนตรงอย่างเครื่องตัวที่รื้อเมื่อกี้นี้นะ คือล้นๆอย่างนั้นเลยแล้วก็ใช้อุปกรณ์เดิมเนี่ยใส่นะครับ ใช้อุปกรณ์เดิมใส่ทั้งหมด คือเป็นการประหยัดนะครับเพราะว่าอะไหล่เนี่ยกว่ามันจะเสียสมมุติว่าเราไปซื้อทั้งตัวมาเนี่ย แล้วเราเก็บอะไหล่เก่าเอาไว้ผมดูแล้วแต่ละคนของลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่า มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่า เวลารถไปเสียมันเสียต่างจังหวัดจะให้พกอะไหล่สำรองติดรถไว้มันก็ไม่ใช่ นะครับอะไหล่ที่เสียก็อยู่ในบ้านเงี้ย ไดชาร์จไม่ชาร์จไปเสียอยู่ต่างจังหวัดคอมแอร์พังอย่างเงี้ยไปเสียอยู่ต่างจังหวัดเงี้ย ไดสตาร์ทเงี้ยเสียอยู่ต่างจังหวัด แต่อะไหล่เก็บไว้บ้าน ถามว่าใครจะส่งไปให้ นะ <laughs> ครับ ผมก็อธิบายให้ฟังงี้เพราะว่าลูกค้าหลายคนผมถามแล้วก็จะประมาณนี้แหละก็คือ เหมือนเอามาเป็นอะไหล่สำรองก็จริงนะครับแต่ มันสิ้นเปลืองเพราะว่า บางทีรถไปเสียต่างจังหวัดอะไหล่มันอยู่บ้านเนี่ย นะครับมันน้อยคนนะครับที่ก็จะเก็บอะไหล่ไว้ในรถ <laughs> นะอย่างน้อยก็ไดชาร์จกับไดสตาร์ท2ตัวนี้ก็ยังดีนะครับ ถ้าเก็บไว้ในรถได้นะฮะแต่ผมว่าไม่มีใครเก็บหรอก นะครับหนักรถเปล่าๆ เวลารถไปเสียต่างจังหวัดก็หาอะไหล่ไม่มีนะครับ อุปกรณ์สายไฟทุกอย่าง ใช้ของเดิมหมดเลยนะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาไม่รู้รื้อออกมาว่าจะคลัตช์หมดหรือเปล่านะ เนี่ยอ่างนี่เปิดมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับแล้วก็ประเก็นนี่หนาอย่างหนาเลยนะประเก็นอ่ะ มันหนาเกินที่แบบเบอร์หนาสุดอ่ะผมว่ามันต้องมีเป็นเบอร์พิเศษแน่เลยนะครับที่ แท็กซี่เขาชอบใช้กันนะครับเป็นเบอร์พิเศษ ปาดแล้วปาดอีกต่อให้เราปาดแค่ไหนอะฝาเนี่ยถ้าเสื้อเราไม่ไปยุ่งกับมันนะ มันก็ไม่หายนะครับ ที่บอกว่าถ้าไม่ไปยุ่งกับเสื้อหมายถึงว่าถ้าเราไม่ถอดแยกชิ้นออกมาเหมือนโอเวอร์ฮอนใหม่อะมันก็ต้องปาดหน้าเสื้อด้วยนะเผื่อเสื้อมันแอ่นนะครับมันยุบนะเราก็ต้องปาดหน้าเสื้อด้วยนะครับพอถอดหลายรอบมันจะมีปัญหาเรื่องอะไรไหมครับน็อตถอนน็อตยืดนะน็อตฝาสูบยืดนะครับ มันก็จะเป็นอะไรหลายๆอย่างตามๆกันไปพอเราโอเวอร์ฮอนใหม่ไปทั้งตัวเนี่ย มันใช้เงินเยอะนะครับโอเวอร์ฮอนใหม่ทั้งตัวเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดฝาเขาปาดไปลึกมากแล้วอ่ะจะทำยังไงล่ะ นะ เวลารื้อออกมาเนี่ย ลูกค้าก็เลยแบบมันต้องรีบใช้รถนะครับแกก็เลยบอกว่า ตัดสินใจเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยดีกว่า CC เยอะขึ้นด้วย <laughs> ได้เป็น1,800ก็บอกว่าอุ้ยน่าจะกินกระจุยกระจายไม่กินหรอกพี่ ถ้าเราเหยียบแล้วมันวิ่งเร็วถึงจุดที่เรากำหนดเร็วนะครับผมว่าพอมันลอยลำแล้วมันก็ไม่กินหรอกอัตราเร่งดีด้วยซ้ำ เกียร์ธรรมดาเงี้ยเนี่ยเหลือเลยแหละปูดปูดเลยแหละนะครับโคตรแรงอ่ะโคตรแรง <laughs> นะครับเกียร์ธรรมดานี่ก็ยังเป็นเกียร์เดิมนะยังไม่ได้เป็นแบบ ยังไม่มีรอยรื้อนะแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะแน่ใช่หรือเปล่า เหมือนยังไม่มีรอยรื้อหรือเปล่านะครับมันก็ไม่แน่นะครับดูไม่ค่อยออกเพราะว่ามันเลอะ ส่วนลิ้นเร่งเนี่ยต่อให้เราไปซื้อไฟฟ้าเป็นลิ้นเร่งไฟฟ้ามานะ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับกับตัวนี้นะฮะเพราะว่า ค่าเซ็นเซอร์การอ่านในลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยมันจะคนละค่ากันนะครับคนละเบอร์ นะครับเอาว่าง่ายๆมันคนละรุ่นนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะว่าใครก็ทำแล้วมันอาจจะใช้ได้ก็ได้ผมก็ไม่รู้นะครับอาจจะมีวิธี เพราะกล่องก็คนละแบบแล้วนะครับ เหมือนกับคัมรี่อ่ะนะครับ03กับ0 0 09 2หรือว่า2010อะไรเงี้ยมันก็จะคนละเบอร์กันแล้วนะลิ้นเร่งก็อาจจะใช้กันไม่ได้นะครับ หลังเรียบกับหลังคลีบอย่างเงี้ยนะฮะ เอาไปใส่ปุ๊บฟ้องทันทีไฟเด้งตึ้ง throttle นะ <laughs> ครับ ฟ้องแต่ลิ้นเร่งนะฮะคันนี้ก็เดี๋ยวรื้อคันนี้ รื้ออันนี้ก่อน รื้ออันนี้เสร็จก็ไปทำตัวนู้นนะครับ นะรื้อเสร็จก็รอเดี๋ยวทำตัวนู้นเสร็จก็เอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปสลับใส่นะเพราะว่ารื้อมาก็ต้องล้างด้วยนะล้างให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ซีลพวกนี้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะ คือเวลาเรารื้อเราทำแล้วเราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่ามาแล้วยกสลับใส่เลยนะไม่ใช่นะครับจะมาล้างให้เรียบร้อยเก็บงานให้เรียบร้อย สายไฟพวกนี้ก็จะมาเก็บพันใหม่ให้มันดีนะครับปลั๊กตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะ ปลั๊กเปล่าๆมีนะครับมีนะฮะปลั๊กเปล่าๆผมซื้อแบบเป็นปลั๊กเปล่ามาเก็บไว้นะครับ หรือในปั้นของเครื่องเนี่ย นะครับ เนี่ยมันกรอบหมดแล้วนะหัวฉีดก็เดิมๆมันจะเป็นสีเนี่ยนะครับ สีเหลืองนะครับบ้านเราจะเป็นสีเหลืองสีส้ม ถ้าของญี่ปุ่นก็จะมีสีฟ้ากับสีเขียวแค่นั้นนะครับ แต่สีเขียวก็ใช้ได้นะ แต่สีพวกนี้รูมันจะเยอะนะครับ พวกนี้จะ12รูมั้ง ถ้าเป็นสีเขียวก็น่าจะประมาณ8รูหรือเปล่าจำไม่ได้ครับ จำไม่ได้ เดี๋ยวทำการสลับเครื่องก่อน <laughs> พรุ่งนี้ก็วิ่งได้แล้วแหละนะครับอย่างเร็วอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ ล้างอ่างนะครับซีลอ่างถ้ามันบี้นะเราซื้อมาเนี่ยถ้ามันบี้นะครับถ้ามันร่วงแล้วมันบี้อ่ะ ต้องถอดทำนะเดี๋ยวเอาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเอาอันนี้นะครับสลับไปเพราะว่าข้างในมันมีซับในนะ มันเคาะยากนะเพราะว่ามันบี้เยอะนะครับ อาจจะได้เอาอันนี้เลยนะเนี่ยจะได้เอาอันเก่านะครับ ทำให้เขาใหม่ แล้วก็ซีลใหม่นะครับง่ายกว่า เพราะว่าเคาะแล้วมันจะไม่รู้จะออกหรือเปล่ามันบี้เพราะข้างในมันมีซับในด้วยนะ อ่างมันบี้เดี๋ยวพาไปดูมีของให้ดู นี่ครับอ่างน้ำมันเครื่องเนี่ยมันบี้ขึ้นมาตรงนี้นะมาโดนฝักบัวนะครับ ถ้าเราไม่ทำนะครับมีปัญหาแน่นอนนะฮะไม่ทำมีปัญหาแน่นอนอันนี้เป็นกาวเดิมนะนี่กาวเดิมนะครับ กาวเดิมๆก็ ดูครับ นี่ฮะ บี้ไปงี้เลยอันนี้ผมเคาะออกมาแล้วนะครับตอนแรกมันบุบเข้าไปนะครับแต่ทีนี้มันบี้เยอะนะครับนี่ เนี่ยมันบี้เยอะนะครับเราจะไปล้วง กระแทกก็ลำบากเลยครับนี่ซับในมันอยู่นี่นะครับ กันกระชอก กันน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนเผื่ออาจจะได้ถอดตัวนี้เลย ถอดอันนี้ดีกว่านะครับถอดอันนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่คืนตัวนี้ไปเครื่องตัวนี้ก็ ข้างใน <laughs> ก็แดงเถือกเลยนะครับข้างในเนี่ยคือเครื่องมันช้ำแล้วนะครับ ก็เพราะว่าทำไปเนี่ย ทำได้แต่ฝานะครับ ทำได้แต่ฝาเปลี่ยนประเก็น นับเดือนได้เลยนะผมไม่นับปีครับผมนับเดือนได้เลยว่าจะได้สักกี่เดือน เพราะว่าเสื้อมันยุบนะครับดูทรงแล้วเสื้อยุบนะเพราะเสื้อมันช้ำหมดแล้วเนี่ยรอยเขารื้อมาหมดแล้วนะ เนี่ยมันมีรอยเห็นนะเรารื้อหมดแล้วนะท่อนนี้ก็รื้ออ่างน้ำมันเครื่องก็รื้อมาหมดแล้วนะครับ คือรื้อหมดเหมือนเคยทำเครื่องมาแล้วนะทั้งตัวนะครับ ทำให้แบบว่าเครื่องมันไม่หลวมนะฮะทำให้มันไม่หลวมให้มันฟิตขึ้นไม่มีไอระบาย นะครับเปลี่ยนเกณฑ์แล้วขายนะครับขายรถประมาณนี้แหละ ไดชาร์จก็จะประมาณนี้ครับจะไม่เหมือนกับไดญี่ปุ่นนะ ไดญี่ปุ่นจะคนละแบบลูกจะใหญ่กว่านะครับแต่ก็สี่สายแบบนี้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นหน้าหมูก็จะเป็นปลั๊กรีนะครับปลั๊กแบน3สายนะครับอันนี้เป็นปลั๊กสี่เหลี่ยมแต่ก็มีแค่3สายเหมือนกันเนี่ยนะ เนี่ย3สายเหมือนกันก็ใช้กันได้นะครับ ใช้กันได้มันที่จะมี S L I G ตัว M เราไม่ต้องไปใช้มันนะฮะ M เราไม่ต้องใช้นะครับ ก็เราก็ต่อแบบนี้มันก็เสียบใช้ได้เลยนะครับเอามาก็เสียบใช้ได้เลยก็ตรงเหมือนเดิม เพราะว่าอีกเส้นหนึ่งก็จะไปเทียบกับเข้ากล่องนะเข้ากล่อง ECU นะครับเปรียบเทียบกระแสไฟในการชาร์จ เนี่ยรั่วมาเลยนะครับ แดงเถือกแดงเถือก ซื้อท่อนตรงมาก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับโล้นๆเลยนะครับก็มีปั๊มน้ำมูเล่นะฮะแล้วก็ พวก วาล์วแปรผันนะครับ VVTi ท่อนเนี้ยท่อนคอท่อน้ำก็จะมีให้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วโล้นหมดเลยนะครับโบเบโบเบ เดี๋ยวจะไปนอนตะแคงเครื่องดูว่า ใต้เครื่องเนี่ยมันสภาพแบบไหนนะเครื่องตัวใหม่ที่เอามานะครับ นะครับ ด้านล่างก็จะประมาณนี้ <laughs> ด้านล่างก็จะประมาณนี้ครับ แหวบ โยกดูนะครับ โยกดูแน่นไหม ครับไหนๆก็ถอดแล้วนะครับ ส่วนมากผมก็จะถอดแบบนี้ทุกตัวนะครับ เพื่อ ให้ดูว่าด้านล่างมันสกปรกไหมนะครับ แน่นดีนะครับ พวกนี้มันจะดิ้นได้อยู่แล้วนะเนี่ย มันจะดิ้นได้นะครับ มันมีเป็นเคลียร์แรนซ์นะครับมันจะดิ้นได้อยู่แล้ว พอเครื่องมันทำงานก็คือตัวนี้ก็จะเข้าไปแทนที่นะน้ำมันนะครับ น้ำมันจะเข้าไปเป็นฟิล์มไปแทรกเป็น clearance นะฮะ ถ้า แน่นเกินไปก็ไม่ดีนะครับเวลาประกอบเครื่องแต่อันนี้เดิมๆมามันก็ดิ้นได้นะครับเครื่องดีเซลก็ดิ้นได้นะครับข้อเหวี่ยงนะครับก้าน มันจะดิ้นได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ติดดี ข้อเหวี่ยงสวยๆ นะครับเนี่ยหน้ามันดิ้นได้หมดนะ ไม่ใช่ว่ามันหลวมนะครับมันเป็นระยะ clearance ของเขานะฮะ มันดิ้นได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากว่า ขยับอย่างเงี้ยดังก็แก๊ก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 เลยนะฮะถ้ามีน้ำมันอย่างนี้แล้วดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก <laughs> อาจแล้วก็เวลาเราถ่ายน้ำมันเนี่ยดูนะครับถ้ามีเศษผงเศษเหล็ก ก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องมีการชาร์ปละลายนะอาจจะมีเรื่องสาเหตุชาร์ปละลายด้วยนะครับเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องเราเปิดอ่างอย่างเงี้ย มีขี้โคลนไหมนะครับ มันมีขี้โคลนไหมมี เขาเรียกอะไรเศษผงเหล็กไหมนะฮะ อยู่ที่ก้นอ่างนะครับ แต่ตัวนี้ถอดมาไม่มีนะครับไม่มี ผ่านนะครับใช้ได้เดี๋ยวต้องรีบยกใส่นะครับนัดลูกค้าไป3 วันนะ นัดลูกค้าไป3 วันกาวยังสวยๆอยู่เลยเนี่ย กาวเดิมเลยนะครับ เดี๋ยว คันนู้นไมเตียกก็เปลี่ยนแท่นเครื่องแล้วนะ <laughs> เปลี่ยนแท่นเครื่องแล้วยังไม่ได้โทรบอกลูกค้านะครับเดี๋ยว ค่อยโทรบอก ดองไว้ก่อน <laughs> ครับขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับเปลี่ยนเครื่องอัลติสปี09นะฮะ เครื่องช้ำหมดแล้ว เปลี่ยนแบบนี้ดีกว่านะครับก็อยู่ที่ลูกค้านะครับแล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้า นะฮะเป็นไม่ได้ผมก็อยากให้เปลี่ยนนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ